ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝนหัวกระเซ้าใหม่ๆพี่น้องครับ ทุกคนดูชุด AB นะครับ คืออยู่นี่อยู่บ้าง <laughs> บางนาไม่มีฝนเลยค่ะน้องเบิร์ดเอ้า ชุ่มฉ่ำขากฝนตกเบิดมือพ่อมาตรวจงานบอกครับแม่นครับ นี่พอ นี่พี่น้อง อันนี้คือพื้นที่ที่เราเทปูนใหม่นะครับ เทคอนกรีตใหม่ เอาแม่อะไรสุดแน่น แม่อะไรสุดใน อย่างก็ ไอจี แม่อะไรสดในไอจีครับ เทพื้นเสร็จ ฝนตกบลูกแม่นครับ แต่ว่า เหลืออีกหม่องนึงแต่ว่าเพิ่นเซ็ตอย่างกับบลูกกันครับ แต่ได้ยินเขาว่าทำห้องน้ำเพิ่มอีก ตรงหน้าบ้าน ดูใกล้ๆหน่อยลูกโอ้ยอย่าเราคุยธุระอยู่ บระบือน้ำท่วมหนักมาก สวัสดีแม่สีนวลครับ Happy Birthday แม่ย้อนหลังนะครับ อันนี้คือ เดี๋ยวมาใส่ฟิลเตอร์ก่อนนี่ อันนี้คือสีปกติครับ บอสมาถึงนานแล้วเหรอลูกใช่ครับ นี่ดิ ฝนทางขอนแก่นเหลี่ยมาแล้ว อันนี้ฟ้าหัวกระแจงออกครับ ตอนนี้บ้านพักก็ยังไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่า อีกว่าจากมือก็จะได้เก็บทางครัว เพื่อจะ ทำกับข้าว เพราะว่าบางคนก็สิเข้ามาบ้านพักท่าเตรียมตัวท่าครับ พอกำลังยางตรวจงาน นี่นะครับเถียงนา ที่หลายๆคน ถามหา <laughs> เป็นนายพี่น้องก็ถามหาเถียงนานี่ อ๋อเรียนแล้วเรียนแล้ว มาไปหยอกหลาน ตอนนี้น้ำท่วมหลายที่มาก ที่บ้านพักก็ท่วมครับ หน้าบ้านพักก็ท่วม <laughs> มันเราไปอุ้มหลานหน่อย ท่อระบายน้ำ ของควรให้ปู่อุ้มแล้ว <laughs> ให้พี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ คือจังวันนี้สั่งของน้ำมันนี้อีกแล้วมั้งครับพี่น้องครับนี่ ที่ยังที่หมองที่ประเทศปูนนี่ครับ คิดว่า เพราะว่าคนพูดกัน ก็สิได้สะดวกสบายขึ้นยามเปิดวงก็สิเป็นลานปูนเลยครับพี่น้องก็บ่ต้องคิดยากเรื่องขี้ตม พ่อก็มาตรวจงานครับ นี่ เถียงนา เถียงนากันยังสภาพปกติที่พี่น้องครับ ยังใช้ได้นะครับ ยังใช้ได้ปกติเถียงนานี้ เถียงนาหน่อย หนูทำงานในบ้านพักทุกวันเลยเหรอรู้ใช่ครับ ทำที่บ้านพักครับ ตอนนี้กำลัง ทำหัว เดี๋ยวก็จะอีกช่วงนึงก็จะติดชุดครับ ไม่พอหรอ ไปแล้ว นี่ <laughs> ศาลาปรับปรุง เป็นที่ พักผ่อนงามๆนะ <laughs> เพิ่นหยอกแล้ว แชร์ให้ลูกขอบคุณครับขอบคุณแม่สีนวลครับ วันนี้ก็จะได้เคี่ยวออกครับ เคลียร์ออกก่อนวันที่25จะได้ จัดโต๊ะกินข้าวจะได้จัดสถานที่ เพื่อทำกับข้าวนะครับ เพราะบางคนก็จะเข้ามาก่อน เพื่อจะเตรียมตัวรอ ปฐมนิเทศวันที่1สิงหานี้นะครับ อันนี้เป็นหัวที่ขายออกนะครับผู้ใดสนใจก็สามารถทักแชทได้เลยแชทครูต้อย ว่าจะกลับแล้วเหรอลูกน่าจะใช่ครับ แล้วยังมาเบิ่งงานแล้ว ชุดเยอะมากน้องลูกใช่ครับ ทั้งขายออก